สวัสดีครับผมมาลองเครื่องเล่นเทปของ JVC นะครับ เป็นรุ่น TD นะครับขีด W118 นะครับเนี่ยฮะ DOUBLE CASSETTE deck ครับนะครับผมตัวเนี้ย เป็น cassette A แล้วก็ B ด้วยนะครับผมนี่นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ integrated amp ที่ลองเป็น PT Audio ครับ รุ่น Nova ครับ นี่ครับลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็นSCG คู่นี้นะฮะ นี่นะฮะเสียงดีมากนะครับขออนุญาตฝากร้านนิดนะครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเทปเคาน์เตอร์นะฮะ reset ได้นะครับเนี่ยฮะวิ่งตลอดนะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นพวก line in normal เนาะ high speed นะฮะ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะนี่นะฮะ on off อันนี้ stop ได้ครับนี่นะฮะแล้วกด play ได้ครับนี่นะฮะ กอกลับได้ครับ เนี่ยฮะกอกลับนะฮะ กด play นะฮะ กอเลื่อน next ได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วกด play ครับ เดี๋ยวมาลอง ตัว อันนี้ B นะ อันนี้ A นะครับกด play A นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ A นะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวกด กอ นะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ กด back ครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ กด play ครับ มี stop ครับ เนี่ยครับ แล้วก็เอาแผ่นมาดูได้ครับนี่นะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลอง ตัว B นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ output นะครับ อันนี้รุ่นนะฮะ เนี่ยนะครับ โอเคครับผมเสียงดีมากๆครับ สวยมากๆครับ